สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วพี่น้องเลาะแบบบังเอิญเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งสวนเกษตรเพิ่นครับเคยถ่ายอยู่ปีที่แล้วครับบัดนี้เพิ่นโด่งดังอลังการแล้วพี่น้องเพิ่นมาเปิดงานเป็น แหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานครับเบิ่งรถรถพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับบรรยากาศเพิ่นกำลังสิเริ่มงานเด้อครับ
เนาะปัจจุบันเราร่วมร่วม
นี่ครับเพิ่นกำลังเริ่มงานเพิ่นขออภัยในความมืดจักหน่อยนะครับมันย้อนแสงครับพี่น้อง ไปครับเพิ่นกำลังเริ่มงานแล้วเข้าไปเบิ่งน้ำเพิ่นดูไปฟังน้ำเพิ่นจักหน่อยเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังก็ได้ครับ
บ่ได้เที่ยว
ไปครับไป
เพียงแต่ว่าไปทาง เขาก็บอกผมอยู่เมื่อก่อนผมก็ยึดหนามาแล้วครับ
มันอยู่ข้างทางเด้อพี่น้องขออภัยในเสียงรถจักหน่อยเด้อครับ
แต่ว่าทั้งนี้นั้นกับผมก็ยินดีนะครับ
นี่ก็เบิ่งเป็นบรรยากาศเด้อครับเพิ่นมาพร้อมแล้วใกล้สิเปิดงานแล้วครับ
ที่ได้มี ทาง คณะครูหรือว่านักศึกษากศนนะครับ มีความที่ว่า เด็กมันก็ความสำคัญนะครับหลายสิ่งหลายอย่างในด้านเศรษฐกิจต่างๆตามในหลวง
นี่ครับพี่น้องเพิ่นเปิดงานแล้ว
ครับผมก็
นี่เจ้าของสวนคุณพ่อสวัสดีครับ
ยังบ่บ่สำเร็จผมก็ได้แต่เฮ็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออีหยังก็คือครับผมลืมแล้ว
เฮ็ดเรื่อยๆ นะครับแต่ว่าของเรา
อะไรครับ
ชื่อจังได
ก็ถือว่า
เอ่อผมชื่อพอเสวียนแก้วกาครับ
หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ครับ
เคยพอกันเที่ยนึงแล้วเด้เนาะครับเนาะ
ครับเคยได้พ้อกันทีนึงแล้วครับ
ว่ายินดีต้อนรับคณะครูคณะนักศึกษา
ครับ
บัดนี้เป็นจังไดครับบัดนี้คือมีคนมาดูงานหลายเที่ยตา
ทุกท่านนะครับที่ที่มาเมื่อนี้ ที่ในนั้นอย่าลืม
ครับก็
ตา
นะครับซื้อ
เอียงซ้ายออก
หลัง
ด้วยระวังนะครับ
ได้ครับ
ครับหลังจากคลิปที่แล้วผ่านไปครับผมก็พยายาม
ไม่
อ่าปรับปรุงโครงการ
ไปพร้อมปีแล้ว
ขึ้นมาอีกเที่ยหนึ่ง
เปลี่ยน
เพราะว่า
ครับผมก็ถือว่า
ก็ได้เลี้ยงเห็น
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่
ความสำคัญ ของ
มา
อืมของโครงการนี่ครับคือเทได้เฮามีอยู่มีกินได้แท้
ร่วมปฏิบัติ ในมื้อนี้ในโครงการ เศรษฐกิจใหม่
ครับก็เลยได้มีการศึกษา
ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
คิดและก็พัฒนา
เดี๋ยวนี้ผมก็
ตามปรัชญาของพระองค์ท่าน
เอาเหมือนกันครับ
ที่ได้เว้าไว้ว่า
เศรษฐกิจใหม่ของงานเศรษฐ
เอ่อเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
ที่
ครับ
ครับผมก็เลย
ที่เพิ่นเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มงานอยู่นะครับ
นำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ศึกษาในช่วงกุมภา
มาพัฒนาแนวคิด
กลางเดือนกุมภา
ว่าสิเฮ็ดจังใด
น้องกันที่หลายคนอยู่นะครับ
ชีวิตของเฮา
ผมก็เรียนด้วยกันแต่ว่า
ครอบครัวของเฮา
การที่ได้ความเพิ่นนะครับแต่ว่าจุดนี้ได้
ลูกหลานรวมทั้งชุมชนของเฮา จังค่อยสิมีอยู่มีกิน
เพราะว่ามันเรียนยาก จากหลักก็
ครับ
แบบยั่งยืน
คือน้ำสองคือเวลานะครับสองอย่างถ้าได้ถ้ามีถ้ามีน้ำแล้วถ้ามี
ครับ ครับก็เลยคิดมี
นี่เป็น
เวลา
โครงการนี้ขึ้นมา
บรรยากาศนะครับเนี่ยพี่น้อง
เกิดขึ้นได้ครับ
ครับ
ถ้าแค่น้ำเวลาไม่มี
ครับพี่น้องประธานประธานเปิดงานแล้วครับ
ก่อนอื่นก็
ประธานแล้วครับคุณพ่อเสวียนเปิดงานแล้วเด้อพี่น้องเอา
สวัสดีครับ ทุกคนที่มา ชม งานในวันนี้ครับโดยเฉพาะคณะครูครับ
เอาไปเสียหน้าลุกวิ่งวิ่งเท่านั้น
ทุกคนทุกท่าน รวมทั้ง
ที่เดี๋ยวนี้
ที่เดินทางมาจากหมู่บ้านต่างๆกับผม นายสุเรนแก้วกาครับ
เจ้าของสวนเด้อพี่น้อง
ครับ นี่มีความยินดีเป็นอย่างมากครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับพี่น้อง
โอ้นั่งบ่ได้ครับบ่เห็นครับพี่น้อง
ได้เห็นหน้าหลายๆคน ผู้ที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็น ครับดีใจครับที่ที่ที่เพื่อนเพิ่มขึ้นอีกครับ
นี่ครับ
ครับก่อนอื่น ครับผมเองก็ อ่าอยากสิขอโทษขออภัยในเรื่องบางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าการบอกกล่าวตักเตือนในมื้อนี้
พ่อหน้าบ้านเดียวกันพี่น้อง ตาเมียน
อ่าบ่เป็นที่พออกพอใจ หรือว่าขาดตกบกพร่องจั่งใดจั่งหนึ่ง ก็ผมก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยไว้ในโอกาสนี้ ครับผมก็สิมาเข้าเรื่องซะเลยเนาะครับเนาะ ว่า
นี่ครับ ประธานเรากำลังจะเปิดงานนะพี่น้องครับเราสิพาไปชมสวนแล้วแล้วบัดเนี่ยพี่น้องไปไปชมน้ำกันเด้อครับเด้อบัดเนี่ยเอา
เป็นหยังผม
เอาครับลุกจากโต๊ะแล้วไปครับชม ช่วงเวลาช่วงเวลาชมสวนโอ้เพิ่น เพิ่นลังไหลเฝ้ามาซื้อผลผลิตพี่น้องครับนี่
ผลผลิตก็หลายๆ ครับทุกอย่างสิบบาทโอ้ถือกันได้ฟรี
โอ้ มีผลผลิตมาขายพร้อมนะครับเอา
อันนั้นผักขาวหรือชะอมอันนี้บักหงหรือบักกอ
เอานี่ครับ ขาย
โลก
ครับอัน
โอ้
ขายกัน
นี้ข้าม
เรา
สดๆ
เดือน
เฮ็ดกล้วย
ขายกัน
ไม่ใช่ข้าม
ดี
สดๆ
ปี
เออ
จากสวนเราแกมาขายครับเบิ่งพี่น้อง
เราเบิ่งของเราอยู่ดอกเอาเราเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ครับอืม
ผักขาสิบบาทชะอมให้ฟรี
ผู้ใด มีที่
เก็บกันสดๆขายกันสดๆท่านบอกอาจารย์
สองไร่สองไร่ก็เฮ็ดได้
บักหงไม่มีมีแต่บักกอ
เบิ่งแล้ว
เก็บจากสวนมาขายอย่างเดียว
อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ไม่ใช่หัวเดือนเป็นหัวปี
ว้า ครับอันนี้ หัวปีจากบาทครับหัวปี
อันนี้หัวปีไม่ใช่หัวเดือน
เออ
อันนี้ไม่ขายครับถ้าพูดดีให้ฟรี
ขายดูพี่น้อง
โอ้ให้ฟรีพร้อมนี่ครับเอา
ครับผม
นี่เป็นผลผลิตจากสวนเราด้วยครับนี่พี่น้อง
ปลานี่โอ้มันอะไรนี่
แถมถุงพลาสติกครับเลือกเอาเลย
อ่าไปครับ ขายสดๆจากสวน
คอก็มีเราเลี้ยงไว้
ผู้ขายคืออยู่ไกลเด้ผู้ขายมี
อย่างนี้เนี่ยปลาเนี่ย
ไปครับเพิ่นสิพาชมสวนพนาพี่น้องครับเตรียมโตแล้วครับ
เลี้ยงปลานิ้น ปลาตะเพียน
ผมก็สิ พาพี่น้องชมน้ำเพิ่นไปจากวางจากขาวด้วยพี่น้องผมมีธุระครับ เอาจากเล็กจากน้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาหยาบ่ได้หรอกครับผมน้ำผมสิท่วมอ้อยแล้วปันเนี่ย
เราสูบน้ำไว้เดี๋ยวยูทูบเบอร์ก็ได้
นี่ครับผักกาดกับมีขายครับมีหลายอย่างหลายแนว
แถมฟรีถุงพลาสติกครับ
เอาแถมพร้อมแถมขยะล้นโลกพร้อมครับนี่แล้วว่า <laughs> เป็นผักสดๆอันนี้อันนี้มาจากสวนใดอาจารย์ครับนี่
อันนี้ผัก ผักกาดปล่อยเงินกู้นี่ผักกาดดอก
ผักกาดดอก
ผักกาดปล่อยเงินกู้
เอาครับนี่
หยุดหยุดทางไหนก็มีผักอารมณ์ดีนะครับ
ครับเบิง
ต้นชา
เพิ่นสิมีผักมาขายหน้างานพร้อมเลยพี่น้อง ไปครับเจ้าของเราสิพาชมสวนแล้ววันนี้คุณพ่อเราสิพาชมสวนแล้วครับไป
ครับค่ะแล้วก็ขอขอเชิญเลยนะครับทุกคนนะครับเด้อถ้าหากพ่อแม่ผู้ใดก็คันยางบ่ไหวก็ถ่ายพี่ก็ได้ครับ
ป้าคุณสอง ปวดปวดผักเก็บทรงไม่อยู่อยู่ข้างในวะ
คันพอไหวก็มาเด้อครับเด้อเบิ่งนำกันครับ
หลายคนอยู่ครับนี่พี่น้อง บรรยากาศก็หลายหลาย ไปครับ
ผักซา
ไปเรียนรู้วิชาน้ำเล้าพร้อมกันพี่น้อง ไปครับไป
ครับข้างในนะครับ แต่ว่าเยอะเยอะเยอะยางไปทางไหลนะครับมีแต่ผักตกสร้าง
ไปครับไปไปไปชมน้ำเพิ่น
ครับ อะไรก็พอ
โอ้เคียงมือทำมาหากินเราก็หลายเลยครับเราเฮ็ดให้อ้อยคือกัน ครับ นี่เคียงมือทำมาหากิน ไปครับไปเบิ้งดูเพิ่นพากันเบิ้งหยัง
ไม่ใช่กอด
ว่าสิอยากลองไล่เบิ่งแล้วพี่น้องมันบังหันทดสอบสัญญาณเน็ตแล้วบ่ผ่านครับ
นี่ครับเออเจ้าต้นต้นขานี่ครับก็จะเป็นที่เลี้ยงเขาผักหวานนะครับผักหวานก็จะมีแกม
เลยเอาเป็น YouTube คือเก่าครับเอา เอาเบิ่งเราเฮ็ดหยังแน่ครับเดี๋ยวเบิ่งเอา
ครับแต่มีผักหวานแกมน้ำตัวต้นๆ
เป็นผัก
ผู้ใดเป็นเบาหวานจะเข้าไปใกล้
นะครับ
ผักในวงปูนเนาะผมย่างนำเราบ่ทัน
อันนั้นเป็นหอมแดงหอมอันนี้ผมปอกก็ได้ครับต้องให้แม่บ้านครับผมก็ได้เป็นคนปลูกครับผม
หอมแบงหอมเลย หอมนะไม่ใช่กอด
เบิ่งเบิ่งบรรยากาศสวนเราพี่น้องเนื้อที่ก็คาดว่าสิเกินสิบไร่อะครับ
นี่ก็เป็นเป็นเป็นบ่อเป็นโครงการแรกนะครับ
แต่ละบ่อนี่ก็เป็นไร่เป็นไร่แล้วพี่น้อง
โครงการแรกที่
ไปครับย่างน้ำก้นเรา
ทำไปในยูทูบอีกเป็นแค่เสียหนึ่งนะครับ
อันบ่บ่ได้บ่ได้ขุดลึกๆนี่น่ะ
บ่ครับอันนี้เขาก็เฮ็ดเป็นนะธรรมดาครับมันมี
เราพาเบิ่งอย่างพี่น้องย่างบ่ทันเราจักเทีย
ใช้นะแต่ว่ากั้น
เอาไปเบิ่งครับไปเบิ่ง
ครับกันครับอันนั้นมันมีเรื่องชั่วโมงเดียวน้ำถึงบ่อแล้วตรงนี้ครับเพราะว่า
อ๋อเป็นบ่อปลา
พ่อได้ขุดตืมบ่
ครับอันนั้นคือกูตื้มนะครับตัวนั้นเอาใส่แมคโครมาจกแมคโคร
บ่อปลาครับบ่อปลา
ผมนึกว่าเลี้ยนจำขัง
ของ
อ๋อ
ปลา
แล้วบัดนี้พ่อเอาปลาอย่างลงน่ะ
ตอนตอนนี้ปลานี่ปลาปลาปลานี่ส่วนใหญ่ผมเอาเอาขึ้นไปแล้วครับ
เอา เป็นบรรยากาศครับถามกันสดๆจากเจ้าของฟาร์มเลยเจ้าของสวนครับ
ปลาเนี่ยคือคือตอน มันมันมันจะเป็นปลาดุกกับกับปลาเข็งครับ
เอา
ปลาดุกกับปลาเค็ง
ครับอยู่ในบ่อเนี่ยครับตอนนี้ผมกำลังเตรียมโครงการสองคือเอ่อคือสิเอาปลาเนี่ยปกตินี่ผมผมผมยังว่าเอาน้ำใส่เลยครับเห็นว่าพี่น้องสิมาผมก็เลยว่ามันทีมันเป็นโล่งโถงผมก็เลยเอาใส่ซื่อๆเอาใส่ไว้ครับที่
มาเบิ่งครับ เลี้ยงปลาพะนะ ปลา อืม อ่าครับ
ให้ให้ให้มันดูมีน้ำมีหยัง
จริง ผมได้เตรียมโครงการครับเอ่อที่จริงเนี่ยมันมันผมสิต้องเตรียมโครงการไหมที่เรื่องปลาช็อตไหมชุดไหมมันเนาะ
เราจะพายางไปทางนี้แหละครับ
ครับตรงเนี้ยครับ
อ่าขออนุญาตจ้ะเอ่อระบบน้ำของคุณพ่อนี่ขุดจากบ่อค่ะ
อ่า
บ่บ่เดียวครับผม
บ่อเดียว
บ่เดียวครับ
อืมเอา
มันมันความลึกหลายปานใดค่ะคุณพ่อ
คุณบ่คุณบ่คุณบ่
ขุดขุดบาดาลน่ะ
บาดาลเอ่อห้าสิบเมตรครับผมห้าสิบเมตรครับ
โอ้เป็นเลี้ยงปลาด้วยระบบน้ำบาดาลครับ
ครับผมเรื่องป่าแล้วยางรถเอาไว้อย่างครับพ่อยางรถ
ยางรถก็ไปแล้วเราเป็นเราต้องเขาก็ยางรถไปล่างอย่างนี้ครับเป็นที่ของปลาได้ครับผม
อ่า โอ้ยางรถยางรถ
ครับ
ครับ
โอ้ยางรถก็มี
อยู่ได้
ได้ปรับน้ำมีหยังบ่คะ พ่อได้ใส่ได้ใส่สารเคมี
โอ้ปวดครับยางรถไถ
บ่ครับบ่มีบ่มีครับ
ธรรมชาติ
คอลิ้นคอลิ้น
ธรรมชาติล้วนๆเลยครับผมอยู่ในนี้มันก็จะมีหอยครับหอยกุ้งปูปลามีทุกอย่างครับ
เลี้ยงปลาน้ำบาดาลเด้อพี่น้อง น้ำขอบบ่อนี่ก็จะมีผักหลายอย่างหลายแนวครับเป็นผักคาหรือว่าผักชะอม นี่ครับเป็นพืชผักที่กินได้ด้วยครับนี่พูด
ปูกระไหล ปูกระถ้าจะกินปูกระนี้นี่ก็มี
เป็นซองฟังเลย
มีครับมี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 แทบทุกอย่างนะครับผมแต่ว่ามีบ่หลาย
เข้ามาทางนี้ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องย่างเข้าไปชมน้ำเล้าอีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมอยากไม่อยากไปเปิดน้ำทั้งนั้นไปไหม
ไปไปไปครับไปแล้วเราไปแล้วครับ
บ่มีลูกน้องสิบ่มีลูกน้องเปิด
ไปครับย่างไปน้ำเพื่อนมือเนี่ยครับ ก็ต้อง
ปลูกจังไดจังยืนซั่นเด้
เอา ว่าจะให้ปวกกินครับ
บ่ อันของเจ้าของซ้ำนี่แล้วก็ตาย
อย่าให้ปวกกิน
ก็ว่าบ่มีปวกแล้วแต่ว่า
ปวกงวดดีดีเลยแนวเหนือ
ครับ
หักอันนั้น
ไปครับไปชม
ยืนยังวะ
ชมน้ำเพลินครับมือเนี่ย
ราคานี่แล้วก็ตายเนี่ย เกิดขึ้นมาแล้ว
นี่ก็จะออนแต่ปลา
เมื่อนี้มันเป็นงานด่วนพี่น้องปล่อยปล่อยเคียงรถไถสตาร์ทถิ่มไว้ครับ
น้องไม่
เอาแล้วตอนนี้เราเปิดน้ำแล้วครับเสียงระบบน้ำเราทำงานแล้ว
ว่ายัง กบหรือขี้หัก
ไปครับไป มันท่วงหวกว่าท่านครับ
ปลาคอสอบกินหมดเลยเนี่ย
ไปเบิ่งหวกครับหวก
พวกอย่างหือ
หวกขี่ข้างคากตัวนี้
แม่นบ่ครับ
หัวคิวคากดำๆน้อย
เบิ่งบ่เป็นไหมว่าไปซื้อละ
ไปครับไป
อันนี้เสียงที่อย่างนี้นี่เป็นเสียงที่ถ้าเขาเปิดน้ำพุ่นน้ำน้ำมันหยดครับน้ำหยด
ๆบอกว่าอันนี้เจ้าจังไหน
ออกก่อนเจ้าของสวนเลยพี่น้องครับชมก่อนเด้อครับนี่
ถามนะโอ้ปัญญาเลยเหรอแม่
โอ้หมักฮุงแล้วก็ดก
อยู่นะเดี๋ยวเอาต้นมะกอกผูได้ไปปลูกเนาะบ่มีหน่วยเนาะ
เนี่ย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  เนี่ยเหี่ยวคือหำผ้าเถอะ
ไปครับยังน้ำบรรยากาศเพิ่นมาศึกษาดูงานได้พี่น้องมื้อนี้ ผมกับบ่เคยถ่ายบรรยากาศคนหลายๆจังซี่จากเที่ยครับเคยถ่ายไปกับเจ้าของสวน ไปครับชม
อันนี้ก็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 ปลูก
โอ้ทางยางเราก็เฮ็ดสวยได้พี่น้องกว่าเบิ่ง
อะไรผมก็ หวังน้ำนะครับเพราะว่าในมือข้างหน้าคิดว่ามัน
เจ้าของเรายังบ่ทันมาอยู่ครับ
ใหญ่ขึ้นมาครับ
อ่าเป็นหมากกล้วยครับเบิ่งกล้วยหลายหลาย เป็นกล้วยเป็นบ่อปลาเด้ครับเนี่ยคุณนาย
อันนี้ปัญหา
ปลาก็จักเลี้ยงปลาอย่างเนี้ยพี่น้องเบิ่งบ่ทันครับขายยางน้ำเพิ่นอยู่
หยางนก ว่องไว้ด้วยครับเนี่ย
ไปย่างอีกย่างอีกครับบัดนี้
ผักหาเราด้วยค่ะ
อันนี้ซากไม้นี่ถ้าก้อนตรงนี้เป็นให้น้อยฝรั่งเลยครับเนี่ยครับเนี่ย
โอ้เอาไป
ให้น้อยฝรั่งเนี่ยหาอะไรนะครับเนี่ย
ไปพี่น้องเดี๋ยว
จริง
พี่น้องสิบ่ได้ยินเจ้าของสวนบรรยายครับช่วงนี้ผมสิพาชมอย่างเดียวเด้ เอาความรู้จากเจ้าของสวนเด้อครับ
เริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มกำลังจะเริ่ม
โอ้นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีก
มีผักหวาน
แม่มาสั่งแล้วครับอีกอีกประมาณเดือนนึงผมได้ขายได้ครับเพราะว่าฉีดให้ใบร่น
ผักหวานผักหวาน
ให้ใบมันร่นมันจะเกิดขึ้นมาอย่างมากแล้วก็แตก
ไปครับ ตอนนี้บรรยากาศสี่โมงเลยครับสิบนาฬิกานี่ฮ้อนจัดเลยครับ โอ้พี่น้องเบิ่งปลาแล้วครับว่ะ พี่น้องเห็นตัวปลาบ่เนาะครับปลาไหนครับว่ะ ปลาไหนตัวสีเหลืองครับพี่น้องผัวเบิ่ง เห็นบ่ครับเห็นอยู่นะครับเนี่ย ไปครับไปไปชมอีก
ข้างคนคนข้างที่รู้ป่ะเนี่ยเป็นบ่ได้
ระวังระบบน้ำหยดไปเบิดเลยเลยครับนี่เป็นหัวระบบน้ำหยดครับ
ใส่ถังฉีด
เห็นบ่ครับนี่
ฉีดใส่ใบล้นครับใส่ใบล้นใบล้นแล้วมันจะบ่
มันจะเป็น จากว่าปลูกอย่างเนี้ยพี่น้องย่างบ่ทันแล้วต้นอย่างเนี้ยก็บ่รู้
แต่ละต้นนะครับ ฉีดใบครับผมฉีดใบครับ
เอาฉีดใบให้มันตายครับ
อ๋อ
พ่อหนูถามมันนึงนะ
ให้ใบมันล้นครับพอพอ
เอา
อันนี้ทำไมพ่อไม่เอาไม่เอาถุงออก
พอมันหัวมันสิตาย มันก็เลยโป่ง
เพราะว่า
มันก็โป่งขึ้นมาใช่
อ่า
ก้น
เนี่ยเห็นบ่ภูมิปัญญาเราบอก
ผู้จอจอ จอครับ
เอาปุ๋ยยูเรียฉีดใส่ใบมันแล้วใบมัน
เอา
ล้น
ล้นเสร็จแล้วมันก็สิขึ้นเป็นยอดเก็บได้เบิด
มันจะแตกมันจะแตกเต็มเลยครับ
อ่านเอา
มันจะแตกแหนงเด้อมัน
มันสิบ่แตกเฉพาะ
เอาพี่น้องจำเอา
จะมันตาย
ถ้าเขาบ่ฉีดเนี่ยครับมันจะขึ้นเฉพาะแค่นี้
ตามเราว่าครับ
อืม
อ่า
ขึ้นเฉพาะล้อๆนี่มันจะบ่ขึ้น
เอา
เนี่ย
ข้างครับ มันจะบ่แตกออกพุ่น
โอ้
ครับครับเนี่ยเห็นบ่ภูมิปัญญา
อ่านครับ ไปครับไป
แล้วการ
อ่า
พี่น้อง
การ
ช่วงนี้ผมไม่ได้เก็บครับช่วงนี้มันมัน มันผมยังยุ่งอยู่กับไห้กับหยังอยู่ครับช่วงนี้ผมไม่เคยได้ดูแลได้
โอ้กว่าครับ
ครับ
นี่เลยครับ
ขนาด
บ่เคย
ให้เราไหล
บ่ได้ดูแลเลยพ่อ
บ่เคยได้ดูแลครับ
ฉีดฉีดตอนไหนคะ
ไปครับไป
ฉีดตอนไหนก็ได้ครับ
ตอนไหนก็ได้
ไปต่อเลยพ่อ
ตอนไหนก็ได้ครับ
ใช่ไหม
อ่าเห็นบ่ถ้าเขาบ่ได้มาเบิ่งเขาก็บ่รู้จังซี่แล้วเนี่ย
แมนบอ
แม่น
ไปบ้านถึงได้ไปฉีดแมนบอแบบ
แม่นให้มันล้นให้มันล้นอย่าไปฉีดใส่หัวเด้อล่ะฉีดใส่ต้นอันนี้ก็สิว่าอันเพิ่นบอกมา
มัน พี่น้องสวนเราคือกว้างเลยครับมันสิบ่เต็มเมมผมก่อนบ่น้อบัดนี้เนาะ
อันนี้เฮ็ดหยัง
บ่อปลามาจากบ่อแล้วครับสองบ่อครับสองบ่อแล้ว
ก่อนมันเป็นให้น้ำไม้ฝรั่งครับเนี่ยครับ อันนี้ผมจะปลูกกล้วยไอ้ปลูกปลูกข้าวครับใน
เป็นป่าในนาเขาครับ
ขายจนรวยแต่พ่อเลยเสาเตี๋ยขายจนรวยเลยเสา
ในช่วงต้นเดือน อันนี้ครับ
อันน้ำไม่ฝรั่ง
ขายอ้อยขายหน่อไม้
บ่อคำเกี้ยงครับ
โอ้ยจะไปจะพูดตรงๆไร
ตรงโลก
มันสิลงเพิ่นสิลงในยูทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้อยู่รับกันแล้วครับเนี่ย
โอ้บอบอบอก็บอกว่ามันเสามันมันขายดีหลายเฮ็ดบ่ทัน
ไปครับไป โอ้แต่ว่าเป็นตาม
อันนี้ครับ
ตามร่องสวนนี่ที่เราจงไว้นี่เป็นหมัก
เก็บไรครับ
มะละกอครับ
อันนี้นี่นี่ครับนี่คือไอ้นี่ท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 ี่ผมนะครับ
กับ กล้วยครับนี่ แล้วก็มีต้นอย่างอื่นหลายอยู่ครับนี่
ของผมมันมีปัญหา
นี่มันต้นอย่างว้านี่ก็ได้
ตรงที่ด้านด้านพุ่นนะครับมันมันมันต่ำคันน้ำมันต่ำผมก็เลยให้แม่ครูมาจกเลยนะครับแบ่งกันนะแม่ครูใหญ่บ่เสียหายในตัวไม้ผม
โอ้เอาครับเราแบ่งเป็นเป็นให้นาให้นา
เนี่ยปกติผมเสียดายเพียงทุนนะครับผมคิดว่าสิเอาปลาตะเพียนมาลงครับ
เอาเอาแล้วสิเลี้ยง
ครับครับ
แล้ววันนี้มันติดปัญหาอยู่น้อยเดียวนะผมผมมีเวลาเอาดินตรงนั้นขึ้นนะครับนะ
ปลาเอง เอาครับเบิ่งนำเรา
ดินดินดินที่เปลี่ยนออกจากคณะตัวเนี้ย
โอ้ที่ที่ที่มันขึ้นลงมาหนะครับ
ครับพอเข้าดินตัวนี้ก็น้ำลงแล้วก็เอาปลาตะเพียนมา
นี่ครับ
จากกับปลาตะเพียนลงได้
ลงคือจบเลยครับ
เอาไป
ขายอีก
แล้วเขาก็ต้องขุดอีกแม่นบ่คะ
ครับ บอครับมันขุดด้านพุ่นแล้วเด้
พอนี่พอแล้วพ่อเอาน้ำใส่สามารถเอาปลาตะเพียนปล่อยได้เลยติ
พอแล้วครับ ลงได้เลยครับ
ไปครับไป
ครับสิ่งที่ได้ประโยชน์ก็จะกลายเป็นมหาศาลนะครับ
ปลาตะเพียนมันมามักน้ำ
มันจะเกิดเป็นเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยเป็นหยังได้แม่นบ่
ครับครับครับโอ้เนี่ยครับเนี่ย
เป็นอาหารของปลาครับ
เขาก็เอาพวกผักบุ้งเอาอย่างมาลงได้
เดี๋ยวว่า
ก็ไม่จำเป็นครับก็ดีครับถ้าลงครับแต่นี่เขาไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเขามีอาหารเพียงพอแล้วครับอาหารของมันคือเฟียงเนาะ
ไปครับเบิ่งไปนำเรา
ครับ
น่ะเห็นบ่
ผมผม
ไปครับ
ปลาตะเพียนมามักน้ำไหลจำไว้เด้อมันมามักน้ำไหล
นี่ครับเบิ่งเบิ่งระบบ
เห็นบ่
อันนี้ยังล่ะพ่อ
น้ำเรา แบบติ้ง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 นี่
อันนี้
พอน้ำเราหยดใส่นี่เราเด้ต้นไหน
ครับเป็น น้ำหยดครับน้ำหยด
ผักหวานต้นนี้เกิดไหมนี่
สำหรับต้นไม้ที่ผมมีเวลาจะมาลงครับมันหดไหวเลยครับเนี่ยเขาเฮ็ดแบบนี้
มันเกิดไหมหดบ่ไหวเด้นี่
โอ้ไปครับ
เฮ็ดไหวครับ
แล้วใส่หัว
โอ้หลายบ่อหลายสระเลยพี่น้องไอ้บ้านนี่
โอ้
ขันยาวไหลก็ ยาวไหลก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อครับที่เป็นซองคลิปเด้อครับนี่
บักเขียก็เป็นบักเขียด้วยน่ะเอาคนละ
นี่เอาเมืองมาเขียมาแข้งกับมีพอครับ
คนน่ะบักเขียบักเขีย นี่บัก
ทั้งนั้นมาแข้งครับว่า มาเขือมาแข้งเป็นกล้วย
คนละ
เดี๋ยวจะไปเตี้ย
ไอ้บัดดีมาดูอันนี้
ว่า
เจ้า
คุณบันดีมาดูต้นนี้ด้วย
นี่
สุดยอดสุดยอด
เนี่ย
นี่เราเฮ็ดได้ปีปีเดียวนี่ครับ
แล้วพวกน่ะ เอา
แต่ว่าเอาเอาตายตายตาย
เป็นบักฮงพันเตี้ยพี่น้อง
เอา
โอ้ยสะออนสะออน
ปาดเป็นบักฮงพันเตี้ยครับ
ต้นติดเดียว
เอาธูปเอาเทียนมาจุดขอเลขแบบ
อ๋อเหรอคะ
เป็นบักฮงพันเตี้ยพันเตี้ย
มันค่อยมีด้วยน่ะ
มันเป็นพันธุ์ของมันมันแบบ
โมเมน
เออเอา
ขอเลขได้ด้วยน่ะ
ไปครับไป
เอาแป้งมาถู
เอาแป้งเอาแป้งลืมแป้ง
เนี่ย
ลืมแป้งเอาลูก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 
นี่แค่เดินชมได้ครับชม ล่องสวนครับเอาว่าง่ายๆนะล่องสวนที่เราจงไว้เนี่ยเอา ไป มาตาขึ้นหน้าคุ้นๆเด็กชื่อไหนก็เจ้าอ่ะ
เนี่ย โอ้
ผมคุ้น
ผมซื้อสุพัฒน์ได้บ้านสุพัฒน์ผสมเพชรอยู่บ้านห่างสูงเนี่ย
ว่าอยู่ผมคือคุ้นหน้าเจ้าแถวว่า
เออ บ่คุณที่ไหนเจ้าก็
ผมเคยไปถ่ายของเจ้าอยู่ตี
บ่เคยไปเราแต่เห็นงานอบตบ่
บ่เลยผมถ่ายได้คลิปหน่อย
เนี่ย
ครับ
เคยเห็นอยู่เห็นเจ้ากัน
ครับนี่ว่าหน้าคุ้นอยู่ โอ้ยเบิ่งบักฮงต้นนี่พี่น้อง
มะละกอลูกบำรุงยังเดี๋ยวมีสองมีสองไว้แล้วว่ามาสะออนไลน์แท้น่ะคะ
แล้ว เบิ่งต้นนี่เบิ่งเพิ่นสะอ่อนบักฮงพี่น้อง
ป้าปลูกแนวใดดกแท้
แล้วปลูกอย่าง
ปา
น่ะคะ
เดียวแล้วบ่กินจากเที่ยครับเบิ่ง
ด
เราคือปลูก
ปลาต้นนี้
กอดกแท้เนี่ย
กะประมาณได้เกือบห้าสิบครับเบิ่งพี่น้องว่า
เราบ่มีเบี้ยมีงานเราอยู่แต่กับเมียน่ะมันเลยดกน่ะ
โอ้เบิ่งครับเบิ่ง บักฮงต้นนี้ดกครับดกดก
นับหน่วยได้ประมาณเท่าใดน่ะ
แล้วบ่ไปใส่
ห้า
ไปครับ
มาใส่น่ะ
สิบหน่วยขึ้น
เพื่อการเป็นการจำกัดเวลาในการรับชมพี่น้องต้องด่วนๆครับ นางน้ำเจ้าของเราก่อนเดี๋ยวสิว่าบ่ได้ความรู้ครับไป ขันคลิปแรกยาวหลายผมติดตัดเป็นสองคลิปสามคลิปเด้อพี่น้องเด้อแต่เก็บบรรยากาศในพี่น้องเบิ้งหลายๆครับ
ผมกำลังสิเว้าต่อไปอยู่ครับว่าบางอย่างครับผมกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบของพืชนี่นะครับ
นี่เป็นบางหุ่งเตี้ย นี่ครับเจ้าของเรา
ในนี้มันจะมีพวกละมุดลำไยพวกอะไรอย่างนะครับ
อ่า ฟังเราครับฟังเรา
อ่าแต่ก่อนผมเคยคิดว่า
ผักซีดามีบ่พ่อ
มันน่าสิดีแต่ผมก็เลยคิดต่อไปอีกว่าถ้าเขา
คือว่ามีไม่ผล
อ่าเอาเอาต้นต้นไม้พวกนี้เขาต้องใส่สารเคมีใส่อย่างมาฉีดฆ่าแมลงฆ่าอย่าง
เบิ่งครับ ปัวครับเบิ่งบ่อป่าเราหลายหลายพี่น้อง
มันก็เลยสิเป็นอันตรายต่อพวกป่าของครับผมก็เลยคิดว่าสิงดพวกนี้
ไป
งดพวกสารเคมีก็คือ
เพราะว่าเราเราเลี้ยงปลาอยู่
โอ้เลย
มันเลยอันตราย
งดสารเคมีก็คือต้องงด
ทุเรียนมีบ่พ่อทุเรียนมีบ่
พืชพวกนั้นครับ ผมก็เลยเน้นมาเป็นพวกไผ่ครับตอนนี้ครับ
โอ
เนี่ยค้รับที่เน้นมาเป็นพวกไผ่นี่แล้วครับเนี่ย
ทางหลังสิเป็นสวนไผ่เราพี่น้อง
ครับครับถ้าถ้ายางมัน
ไผ่
ไอ้มันดีแสดง
น้ำทางหน่อยๆ
เอา
ว่าเราเอาผักหวานใส่
สิมีไผ่ทั้งหมดเลยครับ
ไทยพันธุ์หยังเนี่ยคุณพ่อ
ใส่กับต้นผสมเป็น
นี่ก็เป็นบ่อป่าเราเด้ครับ
เลี้ยงกันตลอดเลย
ครับ
ผมเชื่อ
มันบ่เนี่ย
มันอยู่
ว่าไผ่
เป็นการ
น้ำกัน
เนี่ยถ้ามันมีน้ำมันจะออก
อ่า
เป็นการ
มาตลอด
นี่อย่างแล้วก็นั่น
เลี้ยงปลาในนาเข่าเราเด้พี่น้องครับนี่
บ่ห่วงปลาบ่อย่างนั้น
แต่ว่าบ่อนี่บ่ทันมีปลาครับ
แต่ว่า เรื่องปลาที่เขาจะใส่สารเคมีบ่ได้
ใส่ว่าได้ครับนี่แหละครับผม
อ๋อแม่นแม่น
นี่ครับ
ก็เลยต้องต้องต้องยุติพวกนั้น
เพราะยานมันลงไป
ไปครับไปไป
ครับมันมีผล
ชมไปเรื่อยๆครับเราพาไปใส่กระจิปลาพี่น้องไปน้ำกันนี่ละ
บ่ได้ใส่ไม้ต้อยเลยเนี่ย
อืมอืม
มาเนี่ย
เนี่ยครับเอา
อันนี้อันนี้จะเป็นเป็นสวนไผ่ครับ
เอา
โอ้สิบไร
อันนั้นเป็น
โอ
อ่าเป็นเป็นเป็น
้เบิ่งครับ
หาไม้ต้อยบักกอกัน
เป็นป้าพันธุ์ที่ได้รับผลไปแล้วครับนะต้น
ย่างมาบ่ได้นับเนี่ยพี่น้องมันจากซอยแล้ว
ไม้ต้อยบักกอ
พันธุ์ที่ครับ
โอ้ปลูกทั้งนี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่ก็มีครับ
โอ้ยให้ขอทานเถอะ
ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมา
ไปครับย่าง
ผลไปแล้ว
พี่น้องมื้อนี้อุปกรณ์ตัวช่วยผมมีเอามือถือครับสั้นอย่างเดียวพี่น้องว่า มือสั่นแล้ว
ครับ
โอ้กล้วย
วิธีเลี้ยงกล้วยเนี่ย
กล้วยกับหดน้ำดีครับ
สมมติว่ากล้วยเนี่ยสมมติว่ามันต้นนี่มันมันมันเป็นว่าเป็นเป็นเชื้อแล้วพ่อแม่เนาะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
สมมติเป็นเชื้อแล้ว
เอา
อ่าเขาตัดเชื้อมันออกแล้วเนี่ยเขาควรจะตัดให้มันจำ
อ๋อ
อ๋อ
ดินครับบ่ได้ลงไปวิธีธรรมชาติคือเจ้าโกโดเกเรมันได้บ่อยปีครับ
โอ
อ๋อ
ต้องก้นแล้วเอามีออ้กเลย
เอาครับ
แล้วก็ดิน
ส่วน
เทคนิค
โปกไว้ครับ
มากบ่แม่นแล้วพอสมันก็ตัดนี่แล้วเลยนี่
ครับ กดออกกดออกเลยครับ
โอ้เอาออกเลย
เทคนิคการ
กดออกเลยครับแล้วก็ดินโปกไว้เราเขาก็สิได้นอกขังมัน
ไว้นอกล้วยเราเห็นบ่ครับ
มันก็สิได้ออกไป
ออกไปอีกมัน
นี่เห็น
อีก
ก็สิได้
บ่ครับ
น่ะ
มันบ่ได้ขึ้นโคนออกเองครับได้หลายปีครับ
สังเกตเบื้องของเราบ่มีต่ออีหลีเด้พี่น้องครับพอ
ครับบ่มีต่อครับ
จำมับเลยพี่น้องครับนี่
กอไผ่คือกันครับกอไผ่บ่ให้มีต่อ
เอา
ครับครับ
บ่ให้มีหลายต้น
ไป
อืมคันมีปั๊บ
กอไผ่ที่ผมเลี้ยงคือกันครับสิบ่ให้มีหลายต้น ครับบ่ให้มีหลายต้นครับ
ส่วนมากเขาตัดตัดธรรมชาติเขาตัดจังซี่เนาะ
ครับ
ปาด
ตัดจังซี่อืม
ตัดออกไปเลยครับเขาก็โยนลงไปในให้น้ำเลยครับถ้าเป็นทั้งสั้นถ้าเป็นให้น้ำแบบนั้นแห้งดีแล้วครับป่าได้กินบ้างเลยครับจบเลยตรงนั้นเลย
ครับ ปลาปลาได้กินอีก ปลากินกล้วย
ครับ
คุณพ่อย่างมาจันเมให้ถามนะครับพื้นที่เจ้าจากไร่เนี่ยครับเนี่ย
เขาเนี่ยเด้อ เนาะโอ้มันคือพาผม
สิบไผ่สิบไรครับ
สิบไร่พอดีติครับ
ยกมันสิ
ครับสิบไรพอดีครับ
ปาดสิบไร่ผมยังบนเครื่องทางเลยพี่น้อง
อันนี้มะเขือพันธุ์หยังเนี่ยคุณพ่อ
เมื่อกี้ก็อันนี้ผมตอบไม่ได้หรอกครับ มึงกับยายเราฟักเอา
<laughs> พันตลาดบ่เขียพันตลาด
เอามาจากไหนผมก็ไม่รู้หรอกครับมันเป็นเรื่องของแม่บ้านมันที่ตัวเนี่ยครับผม
เจ้าพญาพอแล้วเจ้าพญา
ครับ
ทั้งคุณกับข้า
ขายบ่เนี่ยหน่วยนี่
เอาไหมครับเอาเลยครับเอาเลยครับเยอะ
โอ้เดี๋ยวเรา
ไปครับไป
เลยนะครับพี่น้องอยากได้ยังขายยังเก็บเอาเลยครับนี่พ่อแม่อันนี้อันนี้ไม่ได้ได้ผลแล้ว
มาถึงสวนแล้วพี่น้องบ่ต้องขอครับเก็บใส่ยามรถ
แจ้งขึ้นไหมครับบักขันได้ไปแล้วรุ่นนึงแล้ว
เอาพี่น้องคลิปนี้รู้สึกว่าสิเกินยี่สิบนาที คอยติดตามในคลิปสองต่อไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
หนึ่งล้านลาย